สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมจ๋า เมื่อกี้น้องข้าว
ยังไงพี่ข้าว
เราเนี่ย
จ้า
มีเทคนิคกรวย
อ่า
กับถุงนมเมนเตอร์ไปใช่ปะ
ใช่
ทุกๆคน
ค่ะ
อาจจะอยากขอดูว่าถ้าเป็นกรวย
อ่ะ
กับตัวนี้
อย่างนี้
โมติว่าแบบนี้
ค่ะ
มันจะเป็นยังไง
ใช่แล้ว
เมื่อกี้เราเห็นกันไปแล้วนะคะ ว่ากรวยเนี่ยที่ใช้กับตัวเมนเตอร์นะคะคุณผู้ชมคะเรามาดูไลฟ์นี้กันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
กรวยนะคะที่ใช้กับตัวโมติว่านะคะมันจะเป็นยังไงนะน้องข้าวเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราเห็นถึงความแตกต่างอันดับแรกเลยก็คือน้ำที่เราใช้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้วอันนี้มันจะดูใส
ถูกต้องนี่
สะอาดมันไม่ได้เลืองอ้อยเหมือนตอนที่เราใช้กับเมนเตอร์
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นตัวเบนเตอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นในส่วนเบตาดีนเนาะแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวนี่โมติว่านะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว โมติวา
เราจะใช้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นยาฆ่าเชื้อเหมือนกันนะ
ใช่ แต่เป็นคนละชนิดกันคนละแบบกัน้นะคะแล้วแต่ตัวซิลิโคนที่เขากำหนดมาว่าต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อชนิดไหนนั่นเอง
ถูกต้องแล ว ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเบตาดีนก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆตัวซิลิโคนนั่นเองนะคะคุณหมอก็จะต้องเลือกใช้แล้วก็ปรับให้มันรับกับตัวซิลิโคนตัวนั้นๆเนาะน้องข้าว้เนาะ
ใช่ โอ ดูตอนคุณหมอบีบสิพี่ข้าวความยืดหยุ่น
นุ่มนิ่มเนาะ
เขาดีมากๆเลยมันนุ่มนิ่มไปตามแรงที่คุณหมอบีบนะคะทรงเขาเนี่ยเคลื่อนที่เคลื่อนไหวตามมือคุณหมอได้ดีอย่างมากแต่รอดูนะตอนที่คุณหมอปล่อยเนี่ยเขาจะคืนทรงทันทีนี่
เออ โอ้โห เหมือนคุณหมอปั้นแป้งอะน้องข้าว
ปั้นแป้งเลย
เพราะมันดูแบบว่านุ่มนิ่มมาก และที่สำคัญคือเนื้อมันแน่นไง
ค่ะ ใช่
เนื้อมันแน่นแล้วมันดูนุ่มนิ่มนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าเคสนี้จะใส่กี่ซีซี
ค่ะ
จะใส่กี่ซีซี จะใส่เท่าไหร่อ่ะทุกคนจ๋าใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยพิมพ์บอกข้าวหน่อย
ค่ะ
พี่พิมพ์เคสนี้ใส่กี่ซีซี
ค่ะ
พี่ใหม่ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ
ค่ะ
ว่าเคสนี้เนี่ยใส่กี่ซีซี พี่จัสตินพิมพ์บอกข้าวหน่อยนะเห็นกันแล้วว่าเคสนี้เนี่ยใส่เท่าไหร่
อ่ะ
ใส่กี่ซีซีเห็นตัวแรกแล้ว
ค่ะ คอมเมนต์เลย
เห็นตัวเลขแล้วนะคะให้ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยเนาะว่าเคสนี้เนี่ยเขาใส่ไซส์เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว แต่บอกเลยว่าถ้าเทียบกับมือคุณหมอเนี่ยใหญ่ล้นมือคุณหมอเลยนะคุณผู้ชมมือคุณหมอเป็นมือผู้ชายแล้วก็ใหญ่ด้วยนะแต่ซิลิโคนเนี่ยใหญ่ล้นมือคุณหมอแบบนี้เลย
ซิลิโคนใหญ่กว่ามืออยากรู้จังเลยว่ากี่ซีซีนะ
ใช่
พี่ใหม่บอกว่า
ค่ะ
215
ได้
ยังไงก่อนพี่ใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวให้พี่ใหม่ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะเอาใหม่ <laughs> ค่ะ
พี่โรสรินบอกว่า 450 นะ
อ่า
พี่วิมลบอกว่า 450
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า ไหนขอดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมอันนี้นี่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 เห็นไหมคุณผู้ชมอ่ะดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างที่เราบอกน้องข้าวจ๋าว่าเคสนี้นะคะ
จ๋า ค่ะ
ใช้โมติว่า
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นในส่วนของเทคนิคที่เป็นเทคนิคสุดพิเศษ
อืม เป็นเทคนิคที่เรียกว่า
นั่นคือเป็นเทคนิค
กรวย
อะไรนะ
กรวย
เทคนิคกรวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะแล้วเราแกะใหม่แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทุกเคสเราต้องมีการแกะกรวยใหม่แบบนี้เราใช้กรวยใหม่ทุกเคสเราไม่มีการนำกลับมาใช้ซ้ำนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าหนึ่งเคสเสร็จเอาไปล้างแล้วไปอบแล้วกลับมาใช้นะ
ถูกต้องแล้วสังเกตดีๆนะคะ เอาอย่างนี้เลยเราพูดอย่างนี้เลยว่าถ้าที่ไหน
ค่ะ ง่ายๆเลย อืม
ทำแล้วใช้กรวยใหม่ เราจะต้องตัดปากกรวยแบบนี้ทุกเคสค่ะ
ค่ะ
ไม่มีที่ไหนคุณผู้ชมคะไลฟ์ให้ดูตอนที่คุณหมอตัดปากกรวยอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรานำกรวยมารีไซเคิลหรือว่ามา reuse เนี่ยเราจะไม่สามารถเอามาตัดอย่างนี้ได้แล้วน้องข้าวเพราะมันตัดไปแล้วไง
ค่ะ ใช่แล้ว มันต้องตัดตาม space ตัวซิลิโคนด้วยซิลิโคนไซส์อะไรเขาก็จะมีขีดให้ตัดตามนั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง ใช่ค่ะอย่างเคสนี้ใส่ 450 นะคะคุณหมอก็จะตัดอยู่ที่ขีดที่2นั่นเองนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะเราเนี่ยกำลังจะใส่ในส่วนของถุงนมเข้าไปในกรวยแล้วค่ะอ่ะอยากเห็นตอนเสริมจังเลยพี่พิมพ์แชร์เลยนะคะ
ค่ะ จ้าจ้า อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่อนุชาบอกว่า 450 ถูกต้องแล้วพี่นนท์บอกว่า
โอ้แล้ว
400 ซีซีเล็กไปนิดนึงนะจ๊ะเคสนี้
ค่ะ
450 ซีซีอู้ดูดิใส่ไปแล้วมันแน่นมากเลยน้องเต้า
แล้วมันดูใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม
มันคับถุงมากเลยเนาะ
ใช่มันแน่นเอียดเลยแต่บอกเลยว่าถึงซิลิโคนจะใหญ่ขนาดนี้เวลาเข้าไปอยู่ในกรวยค่ะกรวยตัวนี้ก็จะผลักซิลิโคนเข้าไปอยู่ในนมเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะ
โอ้โห จริงเหรอ
จริง
จริงใช่ไหม
จริงแล้วเราก็เปิดแผลเพียง 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรเท่านั้นอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษที่คิวคลินิกใช้เลยนี่
โอ้โห สุดยอดสุดยอดคุณผู้ชม
โอ้แล้ว คุณหมอออกแรงบีบนิดเดียวเองนะ
นิดเดียวเองนะคะอ่ะคุณผู้ชมไหนใครอยากเห็นตอนที่คุณหมอยัดกรวยบ้างคะอยากเห็นตอนเสริมไหมอยากเห็นตอนเสริมไหมถ้าอยากเห็นตอนเสริมรัวหัวใจเข้ามาหน่อยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะทุกคนทุกคนอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแชร์ออกไปให้หลายๆคนที่เขาอยากดูการเสริมหน้าอกด้วยเทคนิคกรวยเทคนิคใหม่ๆแบบนี้อยากเห็นอยากดูเขาว่าถ้าใช้กรวยจะดียังไงนะอ่ะแชร์ไปเลยค่ะแล้วก็แท็กเพื่อนเข้ามาดูด้วยก็ได้นะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ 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 อ่า ใช่แล้วโอ้โหตอนนี้ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะใครที่ดูอยู่ก็กดหัวใจรัวๆเข้ามาหน่อยนะคะและพิมพ์คำว่าอยากเห็นเข้ามาเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะให้ดูขั้นตอนนะคะบอกว่าเจาะลึกแบบตอนยัดซิลิโคนกันเลยทีเดียว
ถูกต้องเราจะให้ดูบริเวณปากแผลเลยปากแผลกับปากกรวยมันจะเป็นยังไงอ่ะอย่าลืมนะคะแท็กเพื่อนเข้ามาดูก็ได้แชร์ออกไปเลยนะคะพี่ใหม่บอกว่าอยากเห็นอยากเห็นโอ้โหหัวใจรัวมากนั้นเดี๋ยวให้คุณหมอไปใส่กันเลยนะน้องข้าวเนาะไปกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูนะคุณผู้ชมนะว่าตอนที่คุณหมอจะยัดซิลิโคนตอนที่คุณหมอจะใส่ซิลิโคนเนี่ยมันจะรวดเร็วทันใจจริงหรือเปล่านะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้คุณหมอนะคะเอาปากกรวยจ่อปากแผล
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ให้มันจุ๊บกันเข้าไปก่อน
เอาปากกรวยจ่อปากแผลเลย
ให้มันซุบกันเข้าไปก่อนแบบง่ายๆเลยนี่ คุณหมอก็จะยัดเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วคุณหมอก็จะเล็งดีๆนะคุณผู้ชมให้ปากกลวยเข้าไปอยู่ในปากแผลสังเกตดูเลยว่าถุงนมจะไม่เสียดสีกับปากแผลเลย
ถุงนมนะคะน้องข้าวกับมือแล้วก็ปากกรวยนี่คือต้องบอกว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอาพร้อมแล้วหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะขออนุญาตนับไปพร้อมกันนะน้องข้าวเนาะงั้นนับเลยค่ะคุณผู้ชมคะนับหนึ่ง
ค่ะ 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 นับหนึ่งเอาไปอีกแล้ว
น้องข้าวนี่ขนาดไซส์450
400 450นี่คือใหญ่มากเลยนะพี่ข้าว
450แต่ทำไมมันเข้าง่ายดายจังเลยอ่ะ
ก็บอกเลยว่าเทคนิคนะคะกรวยเนี่ยถึงจะไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะคะเราก็ยัดเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น
โอ้โห
เสี้ยววินาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมทางบ้านขา
สุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะคะเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกเนี่ยไม่มีเลือดออกมาให้เห็นเลยและที่สำคัญนะคะอาการบวมช้ำก็จะน้อยหลังทำการผ่าตัดเสร็จคนไข้ตื่นฟื้นขึ้นมาไม่รู้สึกเจ็บไม่รู้สึกระบม
โอ้โหมันดีงามอย่างนี้นี่เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนตอนนี้นะคะแห่จองคิวกันที่คิวคลินิกเยอะมากเพราะว่ามันด้วยเทคนิคใหม่ไงด้วยนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยว่าที่ไหนไม่มีนะคะจึงเลือกที่จะมาเสริมที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเสริมแล้วฟื้นตัวไวเสริมแล้วนมก็จะเต่งตึงตั้งเต้าแบบนี้เลยนะคะน้องข้าว
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อ่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
นี่คือไซส์ 50 ซีซีนะจ๊ะพี่หมายบอกว่าสุดยอดขอบคุณมากๆเลยใครบอกว่าสุดยอดนะคะใครบอกว่าสุดยอดกดแชร์ให้หน่อยนะใครบอกว่าสุดยอดแล้วเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์ไลฟ์นี้นะคะหลายๆคนอยากจะเห็นเพื่อนรอบข้างรอบตัวเราเองอยากจะรู้อ่ะฝากกดแชร์หน่อยนะคะคุณผู้ชมนะฝากกดแชร์ขอคนละ1แชร์แล้วก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะถ้าใครสนใจอยากเสริมหน้าอกด้วยเทคนิคใหม่ๆแบบนี้สามารถที่จะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนี่แค่ใส่ไปข้างเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกข้างหนึ่งดีกว่านะน้องข้าวเนาะพี่อนุชาบอกว่าสุดยอดจ้ะ
ค่ะ ใช่ ขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
อ่า
นะ ทำไมไม่มีเลือดออกเลยน้องข้าวอธิบายเลยอธิบายเลย
เอาก็บอก อย่างที่เรานะคะพูดทุกไลฟ์สดเลยนะคะเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคนิค bloodless นะคะสมัยก่อนเนี่ยการเสริมหน้าอกอาจจะใช้เคียวเซาะอาจจะใช้เครื่องมืองัดแต่ของเราเนี่ยใช้เลเซอร์ในการเปิดโพรงมีการหยุดเลือดเป็นอย่างดีมีการห้ามเลือดเป็นอย่างดีบอกเลยว่าไม่มีเลือดออกระหว่างการผ่าตัดแน่นอนแล้วค่ะพอไม่มีเลือดออกระหว่างการผ่าตัดหลังการผ่าตัดไม่จำเป็นต้องใส่สายเดนระบายเลือดนะ
ถูกต้อง สุดยอด
โอ้มันก็จะแห้งกริบเลยดูผ้าผ่าตัดนี่คือสะอาดไม่มีเลือดสักหยด
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมดูนี่สิคะเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ขนาดปากกรวยที่เราใส่ไปเมื่อกี้ดูดิปากกรวยยังไม่มีรอยในส่วนของคราบลงคราบเลือดต่างๆอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะคุณผู้ชมนะขอบคุณมากเลยพี่สาวน้อยที่ส่งสติกเกอร์มาให้น่ารักมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ใครนะคะที่สนใจเนาะอยากจะจองคิวเสริมหน้าอกกับคิวคลินิกนะก็สามารถติดต่อได้เลยที่ 0834291999 ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคายังไงบ้างน้องข้าวตอนนี้เสริมหน้าอกไหนช่วยแจ้งหน่อยเร็วราคา
ได้เลยนะคะซิลิเมต 45,900 ค่ะเซบิน
ค่ะ
49,900 เอลิแกน 59,900 นะคะเมนเตอร์ 64,900 และโมติว่าเหมือนเคสนี้นะคะโปรโมชั่น 79,000 กับอีก 900 นะคะทุกโปรโมชั่นที่น้องข้าวแจ้งเนี่ยรวมเป็นเสร็จทุกอย่างแล้วนะ
โอ้โห
แล้วการเสริมหน้าอกของที่คิวคลินิกนะคะตลอดที่ทำการผ่าตัดเนี่ยเราจะสลบนอนหลับไปเลยเรามีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะคะคนไข้จะไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้นหลายๆคำถามส่งคำถามเข้ามาหาเราบอกว่าเนี่ยค่ะหนูกลัวจังเลยคุณหมอจะใช้แค่ยาเบลอไหมคะคุณหมอจะใช้แค่ยาชาไหมคะไม่ค่ะเราจะสลบตลอดการผ่าตัดเลยนะพี่ข้าว
หลับสบายมากเลยใช่ไหมฟื้นตื่นมาอีกทีนึงก็มีนมแล้วฟื้นตื่นมาอีกทีนึงก็คือนมใหญ่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากตื่นมาพร้อมกับนมสวยๆมาที่นี่เลยค่ะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะอ่ะหากใครนะคะอยากดูการยัดหน้าอกข้างที่2นะบอกเลยว่าต้องกดแชร์ให้เราด้วย
ฝากกดแชร์หน่อยเนาะ
กดแชร์ออกไปเลยนะคะเป็นวิทยาทานหรือเป็นการศึกษาสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่คิวคลินิกเนี่ยค่ะนอกจากเสริมหน้าอกให้สวยแล้วเรายังมีเทคนิคที่เรียกได้ว่าทันสมัยที่สุดในจุดนี้ด้วยนะ
ถูกต้องนะคุณผู้ชมนะเสริมโรคยังไงให้ฟื้นตัวไวนะคะเสริมโรคยังไงให้ไม่มีสายเดินเลือดเสริมโรคยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดบอกเลยว่าต้องเสริมโรคที่คิวคลินิกสิคะนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
เสริมโรคที่คิวคลินิกนะคะอย่างที่บอกค่ะซิลิเมตเซบินอลแกนเมนเตอร์เสริมไปทุกตัวไม่ต้องนวดเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ามีสายดงสายเดินเลือดใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
งานแก้เริ่มต้น 20,000 บาทค่ะเสริมใหม่ 5,900 เป็นของซิริเมดเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วหลายๆคนนะคะถามเราเข้ามาว่านะเสริมหน้าอกไปแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิตไหมคะ ทุกซิลิโคนที่เรานำมาใช้กับคนไข้นะคะ อยู่ในร่างกายเราได้ตลอดชีวิต แต่การที่จะเสริมหน้าอกอยู่ได้ตลอดชีวิตต้องขึ้นอยู่กับคุณหมอผู้เสริมให้ด้วย เทคนิคที่เราใช้ด้วยนะคะ ถ้าเสริมผิดที่ผิดตำแหน่งก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องแก้ไขแต่ที่คิวคลินิกเสริมไปแล้วด้วยเทคนิค Dual Plane Extra Soft อยู่ได้ตลอดชีวิตเลยจ้า
ลดมากเลยน้องข้าวจ๋าเทคนิคนี้นะคะถือว่าเป็นเทคนิคที่มันจะตอบโจทย์แล้วก็เหมาะกับบุคคลนั้นๆนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะประเมินคุณผู้ชมคะให้เทคนิคแต่ละเทคนิคนะคะมันเหมาะกับหน้าอกของแต่ละคนเนาะบางคนนะคะอาจจะวางถุงนมคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้ในส่วนของใต้กล้ามเนื้อทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นได้เพราะบางคนเนี่ยนมเดิมไม่มีเลยนะ
อ่า ค่ะค่ะ
จะไปทำค่ะรอเก็บตังค์นะคะโอ้ขอบคุณมากเลยนะแต่สามารถมัดจำไว้ก่อนได้นะน้องข้าวเนาะเพราะว่าสิทธิโปรโมชั่นนะคะสิ้นเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ค่ะ ค่ะ ว้าว
มีสาขาที่ภาคอีสานไหมคะ
บ่มีกับเจ้า
บ่มีเจ้านะ
บ่มีเจ้ามีที่กรุงเทพที่เดียว
มีกรุงเทพที่เดียวนะคะคิวคลินิกอยู่ที่ลาดพร้าว
อยู่ที่ลาดพร้าว
67 นะถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ
ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามเรียนกันก่อนได้เลยนะคะหรือไม่งั้นก็ทักเข้ามานะคะปรึกษาเนาะส่งรูปเข้ามาให้เจ้าหน้าที่เขาประเมินเบื้องต้นกันก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่บอกเลยว่าเดินทางง่ายมากๆเลยนะพี่ข้าว
จริงๆเราทางง่ายมากน้องข้าว
เดินทางง่ายมากนะคะหากใครขึ้นเครื่องหรือบินมาจากต่างจังหวัดนะคะลงที่ดอนเมืองต่อแท็กซี่ก็มาถึงคลินิกได้เลยแล้วก็ไม่แพงอีกด้วยนะคะราคาไม่แพงนะคะและที่สำคัญนะคะ
อืม อืมอืม
สังเกตง่ายๆ
อืมยังไง
เลยไปรษณีย์ลาดพร้าวมาเตรียมเลี้ยวเข้าซอยเลย
อืม
บอกเลยว่าที่คิวคลินิกไม่ได้มีแค่ศัลยกรรมเสริมหน้าอกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
หากใครที่มีปัญหาหน้าท้องย้วยหย่อนยานเราก็มีตัดหนังหน้าท้องใครอยากปรับรูปหน้าเปลี่ยนรูปหน้าอยากเสริมความงามต่างๆเราก็มีให้หมดเลย
เรามีศัลยกรรมที่หลากหลายเนาะน้องข้าวเนาะ
ใช่ค่ะพี่ข้าว
เพราะว่าเรามีศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยศัลยกรรมทุกอย่างนะคะเราสามารถทำได้ใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะใครที่อยากจะ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองจ๋าชีวิตตัวเองนะคะก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยที่คิวคลินิกนะคะถุงนมจะมีซิลิเมตเซปปินอลแกเมนเตอร์อย่างที่บอกไปนะคะเสริมไม่ต้องนวดนะคุณผู้ชมนะเสริมแล้วไม่ต้องนวดนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะทุกตัวซิลิโคนเลยนะคะเสริมแล้วไม่ต้องนวดแล้วเราใช้เทคนิคเดียวกันหมดเลยนะ
ถูกต้อง
คนไข้สามารถเลือกได้เลยว่าได้เลยค่ะว่าอยากได้ซิลิโคนยี่ห้ออะไรไซส์อะไรนะคะเราไม่บังคับนะคะแล้วแต่ใจชอบเลยแต่เทคนิคที่เราใช้เนี่ยใช้เหมือนกันหมดเลยนะคะเป็นเทคนิคที่เสริมนมแล้วไม่เจ็บนะไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลและที่สำคัญใส่
อืม
support bra สามารถเดินกลับบ้านได้เลย
โอ้โหดีงามมาก
หลายๆคนนะคะคนไข้ที่เสริมหน้าอกกับที่คิวคลินิกเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเสียดายจังเลยไม่น่ารีบลางานไว้ก่อนหน้านี้เลยนะเพราะว่าเสริมไปก็ใช้ชีวิตได้ปกติเสริม
เสริมไปก็สามารถที่จะแบบว่าคุณผู้ชมขา
ค่ะ
เคลื่อนไหวตัวเองได้หมดทุกอย่างช่วยเหลือตัวเองได้หมดทุกอย่างเลยนะคะอยากทำโมติว่ารุ่นมีชิป
ค่ะ
119,000 กับอีก900 บาทเลยพี่น้อยนะอันนี้คือจะเป็นกรวยนะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือกรวยนะ
ค่ะ หน้าตากลวยก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ
ถูกต้องกรวยมันก็จะเป็นถุงพลาสติกแบบนี้มันจะเป็นวัสดุทางการแพทย์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วคุณสมบัติพิเศษของกรวยเนี่ยค่ะเวลาเขาโดนนะคะในส่วนของน้ำยาฆ่าเชื้อ
อืม
ภายในกรวยเขาจะมีการแปลงกาย
ใช
ออก่มาเป็นน้ำยาแบบเจลหล่อลื่น
ถูกต้องนะคะ
ทำให้นะคะการที่คุณหมอบีบกรวยเนี่ยใช้แรงออกนิดเดียวซิลิโคนก็ไหลเข้าไปอยู่ในทรวงอกของคนไข้แล้ว
ถูกต้องเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถุงนมอีกข้างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมเคสนี้ใส่เท่ากัน2ข้างเลยนะน้องข้าวจะใส่เป็นถุงนมของโมติว่านะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
รุ่นนี้จะเป็นรุ่น
ค่ะ
Silk Surface จะไม่มีชิปข้างในถุงนมแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
ใส่ 450 ซีซีค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามันใหญ่มากเลยนะน้องข้าวใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
450 ซีซีแบบนี้นะคะ
บิ๊กเบิ้มเลยนะแต่ 450 ซีซีแบบนี้เราก็ไม่มีบวกเพิ่ม
ถูกต้องบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม ไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ราคาเท่าเดิมนะคะ ไม่ต้องมาจ่ายค่า up size ใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
นี่คือถุงนมเห็นไหมอันนี้คือถุงนมถุงนมจะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่
จะเป็นทรงกลมค่ะคุณผู้ชมค่ะทรงกลมฐานไม่กว้างแต่เนินหน้าอกจะดูพุ่งสวยนะโมติว่าเขาบอกว่าเป็นถุงนมที่รวมทุกอย่าง
ค่ะ อ่ะ อ่า
เป็นถุงนมที่รวมถุงนมทุกๆรุ่นเลยไว้ในตัวของตัวเอง
แบบเรียกได้ว่า the most เลย
ถูกต้องนะคะ เป็นถุงนมที่ครอบจักรวาล ใครอยากได้นมพุ่งมาตัวนี้
ค่ะ
ใครอยากได้นมนิ่มธรรมชาติมาตัวนี้ ใครอยากที่จะได้นมที่มันดูแบบว่าเน้นในนมดุมๆมาตัวนี้ได้นะ
ค่ะ
โอ้โห เคสนี้ราคาเท่าไหร่ 79,900 เพราะเป็นถุงนมตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โมติว่านี่ตัวเองจ๋าโมติว่า Silk Surface แบบนี้เลยนะคะสัมผัสจับไปก็จะเหมือนเป็นผิวแบบกำมะหยี่นะอยากจะจับอยากจะสัมผัสก็เข้ามาที่คิวคลินิกกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วเนาะน้องข้าวเนาะว่า
อ่า ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการยัดถุงนมนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
จะรวดเร็วทันใจเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
อ้าวเราจะนับได้กี่วินาทีไหนใครอยากเห็นตอนเรายัดถุงนมข้างที่2บ้างจ้าคุณผู้ชมให้กด2เข้ามาให้เราหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปรอดู มากดเข้ามาหน่อย
กด 2 กดแบบรัวๆเข้ามาหน่อยนะคะตอนนี้คุณหมอนะคะได้นำซิลิโคนเข้าไปอยู่ในกรวยแล้วแล้วก็มีการเช็คด้านหน้าด้านหลังนะคะด้านหน้าก็จะเรียบๆด้านหลังก็จะมีแป้นกลมๆแบบนี้ค่ะสังเกตง่ายๆเลยนะพี่ข้าว
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัวว่าซิลิโคนจะพลิกอย่างแน่นอนนะใส่เข้าไปตรงอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เห็นไหมว่ากรวยเนี่ยคุณผู้ชมรูปร่างลักษณะหน้าตาของเขานะคะเราสามารถที่จะเห็นเข้าไปถึงถุงนมข้างในได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำไมโมติว่านะคะตัวเองค่ะไม่ต้องใส่ในส่วนเบตาบินเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะในส่วนโมติว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ให้ใส่ในส่วนเบตาดินเลยนะเพราะว่าผิวเขานะคะอาจจะทำให้นะคะ เกิดตัวเองจ๋าปฏิกิริยานะคะแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าถุงนมมันเสื่อมคุณภาพลงไปเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะไม่แนะนำนะคะให้ใช้ไปในส่วนเบตาดินนั่นเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยนะคะเนี่ยถ้าตอนที่บีบก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเราจำลองจินตนาการว่านะคะตอนที่คุณหมอบีบออกไปนี่คือเป็นโพรงนมนะ
ค่ะ ใช่
เราจะบีบใส่เข้าไปในโพรงนมนะคะ
มันก็จะพรุดแบบนี้ข้างในพวงนมเลย
ใช่ถุงนมมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในเลยนะเดี๋ยวเราไปดูตอนใส่เลยไหมมังข้าวไปดูตอนใส่เลยดีกว่าไปน้องข้าวขา
ใช่ ได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคะระหว่างที่รอคุณหมอนะคะเตรียมการยัดนะกด2เข้ามาให้เราแบบรัวๆเลย
กด 2รัวๆได้เลยค่ะกด 2รัวๆได้เลยสำหรับใครที่อยากจะเห็น
กด 2 รัวๆค่ะ อย่าแผ่วนะจ๊ะอย่าแผ่วเพราะว่าเราเปิดเผยทุกขั้นตอนของการเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกให้ดูแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาดูกันแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์หน่อยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วนะคะว่าข้างที่ 2เนี่ยที่เราจะใส่ซิลิโคนเข้าไปนะคะมันจะง่ายได้เหมือนข้างแรกหรือเปล่าเพราะว่าข้างแรกเมื่อกี้เรายังนับไม่ถึง1เลยนะน้องข้าว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วเสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะถุงซิลิโคนก็ยัดเข้าไปแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวรอนับเลยนะคะอย่ากระพริบตา อย่ากะพริบตาเลยนะ ต้องรอชมต้องรอติดตามนะคะ ต้องแบบจ้องเลยนะพี่ข้าว
ก็จ้องเลยพี่พิมพ์กด 2มาน่ารักมากคนอื่นล่ะคะช่วยกันกดเลข2เข้ามาหน่อย
ห่างตา
ช่วยกันกดเลข2เข้ามาหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ดูนะคะขั้นตอนการใส่ถุงนมนะคะทั้งสองข้างจะเป็นยังไงบ้างจะสวยจะปังขนาดไหนอ่ะช่วยกันกดเลข2เข้ามาหน่อยนะ
ค่ะ
ไม่น่ากลัวนะคุณผู้ชมบรรยากาศในห้องผ่าตัด
อ่ะ แล้วมันไม่มีเลือดไงพี่ข้าวมันก็เลยไม่มีอะไรที่เรียกได้ว่าน่ากลัวเลยนะคะเพราะเราใช้เทคนิคที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคะเป็นเทคนิคเฉพาะที่คิวคลินิกนะคะเป็นเทคนิค bralette ในการเสริมหน้าอกนะคะแล้วข้อดีนะคะหนึ่งเลยไม่มีเลือดออกระหว่างการผ่าตัดนะคะไม่จำเป็นต้องใส่สายเดนและภายในอนาคตเนี่ยนมนิ่มโดยไม่ต้องนวดด้วยแล้วป้องกันการเกิดพังผืดได้เป็นอย่างดีพี่ข้าว
ถูกต้องแล้ว ใช่ค่ะ มันดีงามมากเลยนะการเสริมหน้าอกแบบนี้คือเป็นการเสริมหน้าอกด้วยเทคนิคใหม่ๆนะน้องข้าวเนาะนะคะอ่ะตอนนี้คุณหมอคุณผู้ชมคะกำลังที่จะเริ่มทำการยัดละอ่ะตอนนี้คุณหมอกำลังจะเริ่มที่ทำการยัดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเห็นตอนที่ยัดนะคะคุณผู้ชมนะเตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมเตรียมตัวกันให้เป็นอย่างดีนะคะถ้าพร้อมแล้วเราขออนุญาตนับเลยค่ะนับ1ค่ะน้องข้าวขา
มันครบ ค่ะ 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 จ้ะ ค่ะ ค่ะ หนึ่งค่ะ หนึ่ง
นับ2นับ1 ประมาณ 2เท่านั้นเองอ่ะคุณผู้ชมมันรวดเร็วทันใจมากเลยนะเคสนี้
ยังไม่สองเลย มันเข้าไปอยู่ในนมแล้วค่ะ
ใส่ไป 450 ซีซีค่ะคุณผู้ชมและนมอึ่มสวยมากมันเต็มเลย
ใช
มันเต็มเต้าเขาพอดีเลยอ่ะมันดูไม่เล็กเกินแล้วก็ดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปด้วยนะคะ
่ ใช่แล้วค่ะ
เคสนี้ก็เสริมเพื่อที่อยากจะให้หน้าอกมันดูเต่งตึงตั้งเต้าสวยขึ้น
ค่ะ
ขาดในส่งเนินหน้าอกค่ะอยากได้เนินหน้าอกให้มันดูสวยอยากได้ร่องอกที่มันดูชิดด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
พอหลังจากที่เสริมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม
หน้าอกก็จะตั้งเต้าสวยทันทีและที่สำคัญนะคะร่องอกก็จะมาทันทีนมไม่ห่างนมไม่เป็นบล็อกค่ะเนินนมดูสวยเป็นธรรมชาตินะคะใครที่อยากมีนมอิ่มนมสวยนมฟูแบบนี้บอกเลยว่าต้องที่คิวคลินิกนะจ๊ะ
คิวคลินิกเลยค่ะคุณผู้ชมนมสวยนมเด้งอย่างแน่นอนนะทวนราคากันอีกรอบหนึ่งละกันนะคะถ้าเป็นในส่วนของตัวซีรีเมท
ค่ะ
45,900 ไม่ใช่ราคาเริ่มต้นแต่เป็นราคาที่จ่ายจบนะถ้าเป็นเซฟบินนะคะ
ค่ะ
49,900 ค่ะถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเมนเตอร์
ค่ะ
64,900 ถ้าโมติว่าสวยๆแบบนี้นะคะ 79,900 บาทเท่านั้นเองนะคะโมติว่านะคะถ้าเป็นซิลเซอร์เฟสก็จะเน้นเนินหน้าอกนะคะเน้นเนินให้ดูดุมๆนมก็จะดูตั้งเต้าสวยขึ้นใครที่ขาดความมั่นใจเนาะอยากเสริมหน้าอกเพื่อที่จะได้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะอยากเสริมหน้าอกนะคะเพื่อที่อยากจะให้นมของเราเนาะใส่เสื้อผ้าดูเต็มดูอิ่มดูสวยมาจากที่นี่ได้เลยนะคะที่คิวคลินิกเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ